ค่ะ เอ๊
พี่ปอนทั้งหมดแล้ว
เอานั่งเลยนั่งเลย
มันเป็นไร
เอาแล้วเอาแล้วแม่อย่าเพิ่งบ่น แม่
เวียน
แม่อย่าวิน หนูกินตัวเดียวพอเพราะหนูกลัวหนูเมา เขาบอกไม่มีเสียง อ๋อเรามีอะไรป่ะเรามีทิชชู่เปียก มีเหรอ
มี
เราทำงานได้ค่าตัวไหม ไม่ได้ค่ะ อืม น้ำหนักลงมา จาก49ตอนนี้ เท่าไหร่รู้ไหมแม่47
จริงเหรอ ผอมลง เพิ่มอีกลงอีกไหม
เพิ่ม ไม่ลงแล้วเพิ่ม <laughs> กำลังกินเยอะๆอยู่ช่วงนี้
เดี๋ยวมันสูดไปอ่ะ
อืม น้ำจิ้มอร่อยนะแต่ว่า
กุ้งเย็นเหรอ
กุ้งมัน มีกลิ่นแล้วอะ แบบกลิ่นทะเลอะหนูไม่ชอบ
อืม
แต่ว่าอร่อยดี Have you eaten? I'm eating prawn. แล้วเมื่อกี้เข้าฉากใช่ไหมแล้วเราก็ทาปากไปซะฉ่ำเลย แล้วเขาบอกว่าพี่จอยบอกว่า โหเดินมาอย่างกับนางฟ้าแต่พี่ขอโทษนะ
ขอป้ายหน่อย
พี่บอก
พี่ขอป้ายหน่อยเหรอ
ใช่แล้วก็แบบจะทำยังไงดีวะแบบผมมันก็เรียบแล้วอะก็เลยแบบขยี้ขยี้สะบัด
ได้ไหม ลงนี้ไปตอนเราไม่ได้ผมดีกว่าเนอะเออไปแบบกระเซอะกระเซิงแบบตากฝนมา
เออ น้องกินอะไรอยู่ไม่รู้
แล้วเขาไม่ได้บอกว่าเป็นฉากโดนจับเนี่ย
ใช่ <laughs> แม่วิ่งอีกแล้ว ไม่แค่ อัปโหลด Halloween costume
นี่ไง
I don't have อ่ะ
พี่ปอมาเร็ว
เอาไปจ้า
พะโล้เซฮายเร็ว พะโล้กินข้าวอยู่เหรอมันกินอยู่เหรอ
ใช่ใช่ได้ถ้าหลานจะกินอะไร เอาองุ่น องุ่นนานจัง
ให้มันกินไป แล้วก็เดินไปปุ๊บสะอาดไป ก็เลยป้ายสีดำ